ท่านผู้นี้นะคะ เป็นสาวสวยแห่งแดนใต้นะคะ จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ Chemical Engineering จาก University Technology ปิโตนัสนะคะ แล้วก็จบปริญญาเอกนะคะปรัชญาดุษฎีบัณฑิต วิศวกรรมเคมีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะ แล้วก็ยังทำวิจัยระดับนานาชาตินะคะ ที่ประเทศอังกฤษด้วยนะคะ และหลังจากจบปริญญาตรีนะคะ ท่านก็ยังสอนติวเตอร์นะคะ Eng Math Eng Science Eng Social and English นะคะ และยังทำงานวิจัยโครงการต่างๆนะคะ ให้กับคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะโหท่านมีความสามารถมีความรู้นะคะ แต่ทำไมท่านถึงเลือกทำงานเครือข่ายและไม่เคยทำงานเครือข่ายที่ใดมาก่อนนะคะ และท่านก็สามารถประสบความสำเร็จกับบริษัท A4S นะคะ และทำที่นี่ที่แรกและที่เดียวนะคะ และสามารถพลิกชีวิตทางด้านออนไลน์ตั้งแต่เริ่มทำกันทีเดียววันนี้นะคะ มาดูผลลัพธ์ของท่านนะคะว่าทำไมถึง สามารถสร้างรายได้ได้นะคะต้อนรับ AVP ดร.โนรี เต๊ะหละค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นนะคะ ต้องขอรายงานตัวเองก่อนนะคะว่าบางคนไม่รู้จักนะคะ ดร.โนรีนะคะ Assistant Vice President ของบริษัท A4S นะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่มานะคะ เป็นเวลา 5 ปีแล้วค่ะเอาละค่ะ ก่อนอื่นเลย หลายคนที่ยังไม่รู้จักดร.โนรีนะคะ ดร.โนรีมีภูมิลำเนาเดิมนะคะ เป็นคนนราธิวาส โอ้โห ไกลมาก ถ้าเทียบก็คือใต้สุดแดนสยามนะคะ ถ้าใครเดินทางมาจากกรุงเทพโดยรถไฟนะคะ สถานีสุดท้ายจะเป็นสถานีสุไหงโกลกนะคะ และก็บ้านเกิดของดร.โนรีไกลกว่าสุไหงโกลก โอ้โห ไกลมาก อันนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่จะบอกว่าต่อให้คุณอยู่ไกลแค่ไหน แต่ถ้าคุณมีความพยายามและความตั้งใจวันหนึ่งความสำเร็จมาหาคุณแน่นอนค่ะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูเลยนะคะดร.โนรีนะคะ มีเป้าหมายแรกในชีวิตคือทำยังไงก็ได้ให้ได้เรียนฟรีนะคะ มีเป้าหมายหลักคือหลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปนะคะ อยู่กับแม่ แม่เป็นแม่บ้านธรรมดา จะเป็นคนที่มีการมีงานได้ชีวิตจะต้องอยู่บนการเรียนการสอนที่สูงที่สุด ดังนั้นเลยตั้งใจตั้งเป้าหมายแรกว่าคุณจะต้องเรียนให้เก่งที่สุดและต้องได้เรียนฟรี อันนี้คือ สิ่งที่ดร.โนรีตั้งเป้ามาอย่างแรกในชีวิตเลยค่ะ ขยันเรียนมุ่งมั่นตั้งใจจนประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนค่ะ อย่างแรกนะคะ ดร.โนรีได้ทุนนะคะ เป็นทุน 100% จาก ปิโตรนัสหรือ government ของมาเลเซียนะคะปริญญาตรีจบการศึกษาระดับ University เทคโนโลยีปิโตรนัสนะคะในคณะ Chemical Engineering หรือวิศวกรรมเคมีนะคะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะและก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเป็น 100% นะคะ full paid ก็คือไม่ต้องจ่ายทุนคืนค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานนะคะที่ท่อก๊าซไทยมาเลเซียแล้วอยู่กับวิศวกรหลายๆคนนะคะในแท่นบ้างในอะไรบ้างแต่รู้สึกว่าชีวิตวิศวกรไม่ใช่ของเราเลยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อไปหาจุดมุ่งหมายของชีวิตเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ปริญญาเอกก็ได้ไปศึกษาต่อนะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะเป็น Double Degree ก็คือเรียนปริญญาเอกเลยโดยที่ไม่ต้องเรียนปริญญาโทนะคะอันนี้ก็ในคณะเดียวกันคือวิศวกรรมเคมีค่ะและก็ดร.รีมีโอกาสได้ทำวิจัยระดับต่างประเทศนะคะที่ประเทศอังกฤษได้ทุนเหมือนกันเป็น full paid 300,000 บาทนะคะแล้วก็ทำงานวิจัยที่ประเทศอังกฤษหลังจากจบออกมาเมื่อคุณเป็นนักศึกษาที่ไม่ต้องคืนทุนสิ่งที่คุณต้องหาก็คือหางานทำค่ะอันนี้เป้าหมายครั้งที่2ของชีวิตเกิดขึ้นแล้วค่ะทำไงก็ได้ให้เราสบายและคนที่เลี้ยงเรามาต้องสบายเอาใครที่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องตอบแทนบุญคุณคนข้างหลังเมื่อคุณมีเป้าหมายแบบนี้เมื่อคนข้างหลังรอคุณไม่ได้นั่นแหละค่ะมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณดิ้นรนไปจนถึงจุดสูงสุดของชีวิตค่ะ เอาละค่ะอาชีพหลักและอาชีพเสริมก่อนทำคืออะไรงานขายคืองานของดร.โนรีค่ะขายอะไรบ้างขายวิชาค่ะดร.โนรีเคยทำงานออนไลน์นะคะเป็นอีคอมเมิร์ซนะคะอาลีบาบา eBay อย่างเงี้ยทำมาหมดแล้วและก็งานขายที่เป็นงานสอนนะคะขายวิชาขายความรู้ขายความสามารถอิง math อิง science อิงโซเชียลนะคะแต่ว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นในช่วงโควิดสอนไม่ได้รวมกลุ่มเด็กนักเรียนนับร้อยไม่ได้มันผิดกฎหมายนะคะเลยต้องหาแนวทางอื่นที่จะมาประทังชีวิตค่ะแล้วก็แม่ของเด็กนักเรียนนะคะซึ่งก็คือขอขอบคุณนะคะพี่น้องนภาไพลินคือผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะเห็นผลลัพธ์จากพี่น้องที่ทำออนไลน์ 100% นะคะพี่น้องชวนดร.ลองทำดูไหมถ้าดร.ทำได้แน่นอนและเชื่อมั่นว่าสินค้าดีเลยลองมาทำค่ะ คนต่อไปนะคะขอบคุณนะคะโค้ชเบิร์ตปิยวุฒนาพันธ์ประเสริฐถือว่าเป็นคนรุ่นเดียวกันอายุเท่ากันต่อให้หน้าตาดรอาจจะแก่กว่านะคะแต่เราคือคนรุ่นเดียวกันนะคะที่โค้ชเบิร์ตต้องขอขอบคุณที่เป็นเปรียบเสมือน role model ทางธุรกิจผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดธุรกิจไหนบ้างที่ได้มากเท่ากับโค้ชเบิร์ตไม่มีแล้วนะคะนอกจากว่าคุณต้องลงทุนจำนวนมหาศาลถึงจะได้ผลกำไรแบบนี้นะคะและก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้นำสูงสุดนะคะแม่โค้ชนะคะและก็โค้ชแม่โค้ชมีสุขโค้ชไพรศักดิ์พี่ตุ๊กแล้วก็พี่หนุ่ยค่ะผู้ที่ซึ่งถือว่าเป็นแสงนำทางนะคะให้กับ downline อย่างเรานะคะหลานทีมอย่างเราลูกทีมอย่างเราประสบความสำเร็จได้ค่ะเอาละค่ะ วันแรกที่เดินทางไปเจอโค้ชเบิร์ตบอกโค้ชเบิร์ตว่าโค้ชเบิร์ตหนูไม่สนใจเครือข่าย หนูขอขายอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าแฟนบอกกระชับเลยว่า อย่าเอาชื่อเสียงของตัวเองไปผูกกับ MLM โอ้โห เจ็บจึ๊กแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนั้นตัดสินใจแล้ว ขายอย่างเดียวก็รวยแล้ว เพราะว่าสินค้าเราดีนะคะ มีเงินนะคะจากการทำออนไลน์สูงสุดนะคะ เดือนละเกือบล้านบาท ค่าคอมมิชชั่นสมัยก่อนนะคะ 30-40%หลังหักค่า ad แล้วนะคะ ยังไม่ได้แตะเครือข่ายเลยนะคะ และว่าแนวทางการดำเนินธุรกิจของดรโนรีเป็นการดำเนินธุรกิจแบบ introvert ไม่อยากคุยกับใครค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอสังคมใครเลยเรียนอย่างเดียว อยู่แต่ในห้องแลบอย่างเดียวค่ะ อยากขายแบบเงียบๆเก็บเงิน แบบไม่ต้องมีทีมก็ได้ อันนั้นคือโมเดลสมัยก่อนที่มีความคิดแบบหนูไม่คุยกับใคร แล้วก็ไม่ต้องสอนเครือข่ายด้วย เราไม่เอาอะ แล้วก็ในทีมของดรโนรีมีทีมงานที่เป็นดร4คน 4-5 คนนะ และดรโนรีไม่ได้เป็นคนขยายธุรกิจไปหาเขาด้วย เขาเดินมาหา และก็มีลูกทีมเยอะแยะมากมายนะคะ ได้มาจากออนไลน์ที่ไม่ใช่ตัวเองเป็นคนเปิดโอกาสทางธุรกิจ โอ้โห ไม่เคยเปิดโอกาสทางธุรกิจให้ใครเลย แล้วก็ทำทีมไม่เป็นขายอย่างเดียวนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่าง introvert ที่ขายอย่างเดียว แล้วก็พอมาถึงจุดนี้ดรเห็นความสำเร็จของหลายๆคนค่ะ ที่ทำพร้อมกัน แล้วก็มีคำคำหนึ่งที่จึ๊กเข้ามาในหัวใจ ถ้าอยากไปเร็วให้ไปคนเดียว ใช่ค่ะ ดรไปคนเดียวเร็วมากนะคะ จากไม่ถึง2ปีได้ขึ้นมาเป็น AVP เพราะทำอยู่แค่คนเดียว ขายอยู่แค่คนเดียวนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมุมมองแล้ว อยากไปไกลค่ะ ดรเลยมีมุมมองว่าฉันจะต้องสร้างทีมให้ได้ค่ะ โอ้โห พอมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็ได้ศึกษาแนวคิดเยอะมากนะคะ ดรอยากจะให้ทุกคนเห็น2โมเดลตัวนี้นะคะ this or that สมัยก่อน ดรโนรีเปรียบเสมือนสปีดโบ๊ทคุณไปได้เร็วมาก เพราะคุณไปคนเดียวนะคะ แต่คำว่าไปได้เร็วมันไปไม่ไกลค่ะ มันไปไม่ไกล และมันต้องทำซ้ำๆย้ำๆ คุณต้องเอา energy ของคุณพลังของคุณทำซ้ำๆย้ำๆ ถ้าเปรียบเสมือนกับธุรกิจโมเดลนี้คือการปลูกถั่วงอก กินได้ตลอดค่ะ แต่กินได้แค่นั้นนะคะ แต่ว่าเรามาลองเปรียบเทียบดูแนวคิดใหม่ที่ดร.นรีไม่อยากไป เร็ว แต่อยากไปให้ได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ ตอนนี้กลับมาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น เรือเฟอร์รี่ เรือเฟอร์รี่ ถ้าเรามาเทียบนะคะ ความเร็ว เฟอร์รี่ไปได้ช้ากว่าเรือสปีดโบ๊ท แต่เฟอร์รี่จุคนได้เยอะกว่า เฟอร์รี่สามารถพา community ไป เฟอร์รี่สามารถไปได้รอบโลกค่ะ แต่สปีดโบ๊ทไปไม่ได้ แนวคิดนี้ถึงทำให้ดร.นรีนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงว่าวันนี้ ฉันจะไม่เร็วอย่างเดียว แต่ฉันจะไปให้ได้ไกลโดยการสร้างทีมค่ะ บางคนบอกว่าใช่สิ ก็ดร.โนรีพูดภาษาอังกฤษได้นี่ไม่ต้องไม่ห้ามใช้ข้ออ้างนี้เด็ดขาดค่ะ ไม่มีความรู้ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ ที่นี่มีคอร์ส Unlock the World ค่ะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเรียนกรุณาค่ะ กรุณากลับมาเรียนคอร์สนี้ก่อน แล้วมันจะสร้างคุณนะคะ ให้กลายเป็นคนที่Open mind ว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่อุปสรรค แต่อุปสรรคคือการที่คุณยังไม่ได้ก้าวออกจากจุดเดิมมากกว่าค่ะเอาละค่ะ หลังจากที่ได้เรียน Unlock the World นะคะ ดร.เปลี่ยนแนวคิดใหม่เลยจากขายเป็นขยาย ขายอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยังขายแต่ไม่ได้เป็นตัวเองที่ขาย แต่มีคนที่ดูแลให้ แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้ที่ทำคือขยาย ต้องการ challenge ตัวเองว่าถ้าคุณทำการขยายจริงๆ ลองมาดูผลลัพธ์ซิว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ โอ้โห ตอนนี้เป้าหมายชัดแล้วค่ะ ว่าดร.นรีต้องการขยายตลาดนะคะ ไม่ได้ขายอย่างเดียวและ ไม่ต้องการปลูกถั่วงอกและต้องการปลูกต้นมะม่วงทองคำ มีเป้าหมายชัดมันคือทางลัดสู่ความสำเร็จค่ะ อ่ะ ก็ลองสักตั้งหาทีมขยายต่างประเทศ คนอื่นเขาทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ล่ะ ตอนนั้นรู้สึก proud ในตัวเองนะ เฮ้ย กูทำได้แน่นอน แต่คุณรู้ไหม เมื่อลงมือทำจริงๆ อุปสรรคเยอะมากนะคะ พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะสมัครกับคุณ คุณซื้อใจเขาได้หรือยัง วิชาคนคุณมีหรือยัง โค้ชเบิร์ตชอบพูดคำนี้ เราต้องรู้วิชาคน อ่านใจเขาออก เราถึงจะรู้ว่าเราจะเชิญเขา จะชวนเขาให้มาร่วมธุรกิจกับเราอย่างไรนะคะ แต่ก่อนโอ้โหเศร้ามาก ท้อสุดๆ พูดภาษาอังกฤษได้ วิดีโอคอลได้ คุยได้ และสุดท้ายเขาบอกว่า you are scammer because I talk with a lot of Thai people, they cannot even talk open video like you, you are not Thai และก็ทุกคนบอกมาว่าคุณไม่ใช่คนไทย แรกๆเราต้องคิดว่ามันคือจุดได้เปรียบที่เราใส่ฮิญาบ เราคือมุสลิมนะคะ ประเทศเขามีมุสลิมครึ่งต่อครึ่งกับคริสเตียน เราอาจจะเป็นจุดขายของอิสลาม แต่ว่าไม่ใช่เลย เพราะเขาคิดว่าคุณไม่ใช่ originate ของ A4S เขาเลยตรีหน้าตาเราว่าเป็น scammer ท้อสุดๆค่ะ ท้อมากๆ แต่ว่ามีคำหนึ่งของท่านประธานผุดขึ้นมา เจออุปสรรคเดินหน้าต่อค่ะ ดร.นุรีนะ ไม่กล้าทำทีมเหตุผลสำคัญคือไม่อยากให้ใครปฏิเสธ ไม่ชอบคำปฏิเสธค่ะ เลยนะ เป็นเหตุผลหลักค่ะ ที่ เมื่อเจออุปสรรคลองเดินหน้าต่อนะคะ ท้อแต่ก็ทำเพราะอยากสำเร็จค่ะ เลยลงมือโฟกัส ตัวจริง 1 คนนะคะ 1 คนจริงๆที่โฟกัสนะคะ 1 คนที่ไม่ได้แปลว่าคนเดียวค่ะ โฟกัส 1 คนที่มากันยกทีม ตอนนั้นตั้งเป้าไว้แล้วว่า มึงลองโฟกัสสักคนหนึ่งก่อน ในชีวิตมึงไม่เคยเลยเปิดโอกาสทางธุรกิจใคร ไม่เคยยื่น FOS ให้ใครเลย เพราะเขาเดินมาหา ลองคุณเปิดโอกาสทางธุรกิจโฟกัสแค่1คน ถ้ามันไม่ได้ เราค่อยเปลี่ยนแผน เพราะว่าเราขายของได้ไงแต่ว่าเมื่อความพยายามของเราไปถึงแล้ว คุณทราบไหมคะว่า โอ้โห ตอนนี้วิดีโอคอลแทบจะแบบว่า ทุกอาทิตย์ทุกวันทุกเวลาแต่เราเลือกโฟกัสค่ะ เฉพาะคนที่ใช่ เฉพาะคนที่เป็น leader เท่านั้น ใครที่เป็นคนค้าคนขายได้ค่ะ คุณเจอลูกทีมฉันเลย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเป็น leader คุณ direct มาหาฉันได้ ฉันสามารถ lead คุณให้เป็น the top of their country ได้อ่ะ อันนี้คือทีมงานที่มาจากหนึ่งคนแล้วขยายไปถึง6สายงานนะคะหนึ่งคนที่ไม่ได้แปลว่าหนึ่งคนแต่หนึ่งคนที่หมายถึงเครือข่ายที่มีมากกว่าหนึ่งคน คุณรู้ไหม วันนั้นนะคำพูดของโค้ชเบิร์ตที่บอกว่าด็อกเตอร์หนึ่งคนมันไม่ใช่หนึ่งคน เพิ่งมา get ตอนที่ด็อกเตอร์โทซินนะคะมีทีมงานยาวนานนะมีทีมงานที่แบบซื้อใช้แล้วก็ขยายถึง6สายงานด้วยกัน ซึ่งดรนรีเองไม่เคยมีมาก่อน ดรมีสายงานที่ยาวเป็นแนวนอนนะคะยาวเป็นพันไม่เคยลึกลงล่างนะคะไม่เคยลึกลงล่าง อันนี้คือครั้งแรกที่พิสูจน์ว่าแค่คุณโฟกัส เอาจริงหรือยัง ใช่คุณหรือเปล่าที่จะเอาชนะกับมัน ถ้าใช่คุณเดินหน้าต่อไปเลยค่ะ โอเค เวลาก็เดินไปแล้วนะคะ เราไปต่อ งานที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่งานที่ทำแล้วเหนื่อยค่ะ แต่มันคืองานที่ทำแล้วชีวิตยังเหมือนเดิม ตอนนี้ชีวิตคุณเหมือนเดิม หันมาเปลี่ยนค่ะ หันมาหาทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตคุณยังไม่เหมือนเดิมแล้วก็ดีกว่าเดิม และดรรีปรากฏแล้วเจอแล้วค่ะ ว่า UFOS ดีอยู่แล้ว แล้วพอมาทำทีมดียิ่งกว่าค่ะ โอ้โห ไปต่อค่ะสามคำค่ะที่ดรนรีตอนนี้มีในตัวเองนะคะ เป็นคำว่า word เป็น keyword ของตัวเองเลยนะคะสามอย่าง focus focus ไม่ได้แปลว่า say yes นะคะ focus didn't mean say yes ไม่ได้แปลว่า say yes แต่หมายถึงการ say no กับสิ่งที่ไม่ใช่ แล้วโฟกัสกับสิ่งที่ใช่ค่ะ และก็ discipline วินัย คุณรู้ไหมคะว่า ต้นสายของดรนรีโค้ชเบิร์ตนะดรไม่เคยเห็นเลยวันไหนที่โค้ชเบิร์ตไม่ forward messenger ไม่ forward ไลน์มาหาลูกทีมไม่เคย นางไม่เคยหยุดค่ะ โค้ชเบิร์ตไม่เคยหยุดค่ะ นั่นคือ discipline นะคะ discipline ก็คือวินัยสำคัญมาก และสุดท้ายท้ายที่สุดคุณ sacrifice ตัวเองหรือยัง สละหรืออุทิศ กับสิ่งที่คุณต้องการแลกหรือยัง ดร.นรีอุทิศค่ะ อุทิศเวลาค่ะ อุทิศอะไรต่อ เราอุทิศบางคนมีเวลาใช้เวลาสิคะ บางคนมีเงิน คุณก็ใช้เงินยิง ad สิคะ แต่ถ้าบางคนไม่มีทั้งเวลาไม่มีทั้งเงินคุณสามารถใช้แรงกายของคุณค่ะ ในการอุทิศ A4S เพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ค่ะ สิ่งที่ได้มาจากธุรกิจ A4S ก็คือเยอะมากๆ ล้านแรกในชีวิต A4S ของดร.นรีในปีแรก คอมมิชชั่น 1 ล้านปีแรก 1 ล้าน ปีละ 1 ล้านบาท แต่ตอนนี้นะคะล้านแรก Active Income ใช้ความสามารถของตัวเองในการขาย ล้านต่อไป หลังจากนี้จะมาจาก Passive Income แน่นอนค่ะ ทุกคน a goal without a plan is only a dream นะคะ คุณมีเป้าหมายสูงมาก แต่คุณไม่ได้วางแผนอะไรเลย มันเปรียบเสมือนกับสิ่งที่คุณฝันลมๆแล้งๆค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลงมือ sacrifice ตัวเองอดทนนะคะ พร้อมกับลงมือทำทุกวันแล้วเราจะเป็นหนึ่งคนที่เก่งในงานนั้น เมื่อคุณทำซ้ำๆนะคะ discipline มีความมีวินัย คุณจะเก่งเมื่อคุณเก่งนะทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นง่ายมากๆ ดีดนิ้ว เดี๋ยวเขาก็เข้ามาค่ะ และก็สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่านะคะสามคำโฟกัสนะคะ discipline และก็ sacrifice นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ I am Dr. Nori I am A4S 100%ค่ะ